สำหรับการขึ้นแป้นตัวอักษรพิมพ์ดีดอังกฤษ ในหน่วยถัดไป วันนี้คุณครูก็จะมาสอนแป้น ตัว G ตัว H Q W E R U I O และ P ก่อนที่จะเริ่มต้นพิมพ์ ทุกครั้ง เด็กนักเรียนจะต้องนั่งตัวตรงเท้าวางราบกับพื้น มือวางที่แป้นเหย้า A S D F J K L semicolon สำหรับแป้นอักษรแรกคือตัว G ใช้นิ้วชี้ทางด้านซ้าย สืบจากตัว F พิมพ์ F G F F G F F G F แป้นตัวอักษร H ใช้นิ้วชี้ขวา สืบจากตัว J พิมพ์ J H J J H J J H J แป้นตัว R และตัว U ให้ใช้นิ้วชี้ ตัว R ใช้นิ้วชี้ทางด้านซ้าย สืบจากตัว F ขึ้นไปทางด้านบน พิมพ์ F R F F R F F R F ตัว U ใช้นิ้วชี้ขวา สืบจากตัว J ขึ้นไปทางด้านบน พิมพ์ J U J J U J J U J ต่อไปตัวอักษร E และ I ให้ใช้นิ้วกลาง ตัวอักษร E ใช้นิ้วกลางทางด้านซ้าย สืบจากตัว D ขึ้นไปทางด้านบน พิมพ์ D E D D E D D E D แป้นตัวอักษร I ใช้นิ้วกลางทางด้านขวา สืบจากตัว K ขึ้นไปทางด้านบน พิมพ์ K I K K I K K I K แป้นตัวอักษร W และตัว O ให้ใช้นิ้วนาง แป้นตัว W ใช้นิ้วนางทางด้านซ้าย สืบจากตัวอักษร S ขึ้นไปทางด้านบน พิมพ์ S W S S W S S W S ตัวอักษร O ใช้นิ้วนางทางด้านขวา สืบจากตัว L ขึ้นไปทางด้านบน พิมพ์ L O L L O L L O L ตัวอักษร Q และ P ให้ใช้นิ้วก้อย ตัวอักษร Q ใช้นิ้วก้อยซ้าย สืบจากตัว A ขึ้นไปทางด้านบน พิมพ์ A Q A A Q A A Q A แป้นอักษร P ใช้นิ้วก้อยทางด้านขวา สืบจากเซมิโคลอนขึ้นไปทางด้านบน พิมพ์ เซมิโคลอน P เซมิโคลอน P เซมิโคลอน P สำหรับวันนี้หน่วยการขึ้นแป้นอักษรใหม่ คุณครูขอเน้นย้ำเมื่อพิมพ์แป้นสัมผัสแต่ละตัวอักษรเรียบร้อยแล้ว เด็กนักเรียนจะต้องมีกิจลักษณะนิสัยที่ดีในการพิมพ์งานทุกครั้ง คือมือวางไว้ที่แป้นเหย้านั่งหลังตรง เท้าวางราบกับพื้น แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาเข้าสู่การฝึกพิมพ์กันค่ะ